แม่มิกชวนมูวันนี้นะคะ สายเสี่ยงโชคต้องจดเลยนะคะ คาถานี้ว่าสั้นๆก่อนนอน ช่วยให้เทวดาและเจ้าที่ให้พรช่วยเสริมโชคลาภให้เฮงๆปังๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน โชคลาภต่างๆ ปรารถนาจะถูกรางวัลใดก็จะเป็นดั่งใจนึกคิด สามารถมองเห็นเลขเด็ด หรือคล้ายเลขรางวัลที่จะออกในงวดนั้นได้ ก่อนที่จะเริ่มสวดคาถา ขอให้ท่านนั่งสมาธิ เพื่อให้เกิดความสงบภายในจิตใจเสียก่อน จะนั่งกี่นาทีก็ได้ จนเลิกฟุ้งซ่านกับเรื่องต่างๆ ให้เพ่งจิตไปที่การท่องคาถาเพียงอย่างเดียว เมื่อทำสมาธิเสร็จเรียบร้อย ให้ท่านอธิษฐานขอโชคขอลาภ หรือขอให้ถูกรางวัลใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตหลังจากขอพรเสร็จเรียบร้อย จากนั้นให้ท่านท่องคาถาดังต่อไปนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตัง ปฏิมานะ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ